ต้องกราบสวัสดีนะครับ วันนี้ผมมี เออผมจะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ว่าใส่ลิงก์ไม่ได้ ใส่รหัสไม่ได้ เออเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ และผมก็ถอนมาเรียบร้อยแล้วหนึ่งบาท เข้ามาตรงนี้นะครับ ฉันนะครับ แล้วก็ตัว B นี่เลย กดมา อ่ะ เอาโอเคนะครับ โอเคผมตอนนี้ผมมียี่สิบ สิบสามนะ โอเค ตอนนี้มีคนกดให้ผม อ่ะ โอเค มันไม่ใช่แบบว่า เออเราไม่ได้มีลิงก์ที่ไม่มีอะไรอะที่ช่องที่ให้เขียนนะ ให้เรากดตามลิงก์มานะครับ ลิงก์ของผมเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้ลิงก์เลย ตอนนี้ผมมียี่สิบสามนะ ผมยังไม่ได้ ผมเคยถอนไปแล้วหนึ่งรอบ โอเค เดี๋ยวเราคลิกตรงที่ถอนนะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ ผมจะสอนก่อน วิธีเชิญเพื่อนนะกดที่เชิญนี่นะครับ กดที่คัดลอกลิงก์ กดไป แล้วเราก็ส่งไปให้เพื่อนหรือให้ใครก็ได้นะครับ อ่ะ แต่ผมจะลัดขั้นตอนไปแล้วนะครับ รหัสเชิญผมก็ B นี่ แต่ผมไม่รู้ไงว่าจะใส่ตรงไหนอ่ะ โอเค นี่นะครับ ถ้าเพื่อนเราเข้าครบ เจ็ดวันเราก็จะได้อีกหกบาท หกบาทนะครับ ตอนนี้ผมมีสามคนกดมาให้ผมนะครับ จะถอนโชว์เลย โอเค เรามียี่สิบสามนะ เราสามารถถอนได้ นี่ประวัติผมเคยถอนแล้ว เคยถอนอยู่หนึ่งบาทนะครับ พอผมทดลองดู แล้วมันก็ได้จริงๆเว้ย โอเค ผมจะถอนยี่สิบ บาท เอาให้ทุกคนดูเลยนะครับ ทีแรกเรา มันจะให้เราผูกกับเบอร์โทรที่เราสมัคร Wallet นะครับ โอเค โอเค เรา ตอนนี้ก็เขาให้เพิ่มนะ แต่ผมมี ผมเพิ่มไปแล้ว นี่ไง ถ้าใครเพิ่ม โอเค ผมเพิ่มไปแล้วนะครับ ขอรัดไปก่อนนะ โอเค ตอนนี้ถ้าเรากดถอนเงินตอนนี้เลยนะครับ โอเค โอนเงินไปยัง จำนวนยี่สิบบาท ผมกดยืนยันเพื่อถอน โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแคปนะ เดี๋ยวผมไปทำหน้าปก โอเค ตอนนี้ยอดเงินเหลือสามบาทนะ ห้าบาทเราก็ถอนได้ ต้องรอ โอเคครับ ประวัติเบิกถอนนะ เดี๋ยวผมถอนก่อน แคปละ โอเค ตอนนี้เราเหลือส บาทนะ แต่เหรียญที่ผมไม่รู้หาจากไหน หนึ่งหมื่นเหรียญเท่ากับหนึ่งเงินสดจะทุกวัน โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้เงินมาแล้วนะ โอเคเราตอนนี้นะครับ คุณได้รับเงิน อ่าผมขออนุญาตครับ อ่ะโอเคนี่ ผมจะให้ดูนะ เงินเข้าจริงไหม ตอนนี้ อ่ะโอเคนะครับ สำหรับใครที่อยากจะหาเงิน วันละ ยี่สิบ บวกนะ เงินฟรีเข้า True Money Wallet เลยนะครับ เชิญ โอเค เราก็ไปส่งให้คนใช่ไหม ถ้าเขาเล่นครบ เจ็ด วันถึง สิบสี่ วันนะ เราก็จะได้เพิ่มอีก ถ้ายิ่งมีคนกดเยอะ เราก็ยิ่งได้เยอะนะครับ อ่ะโอเคนะครับ วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรนะครับ ผมจะแนะนำหาเงินหาแอป แอปที่หาเงินได้ฟรีๆนะครับ เช่นแอป TikTok นี่ คนฮิตกันเยอะมากนะครับ มันเป็นแอปที่เราหาเงินได้ฟรีเลยนะ โอเคครับ ถ้าถ้าติดใจอะไรหรือสงสัยอะไรคอมเมนต์มานะครับ ผม ผมตอบอยู่เสมอนะ โอเคครับ ขอบคุณครับ